เออเริ่มแล้วว้าวโอเคเริ่มแล้ว นี่เราเข้ามาสู่เกมที่เราเลยนะ เออนี่คือหน้าปก อีสวยมากบอกเลยว่าเป็นเกมที่ดี ใช้มากในโทรศัพท์อ่ะนะ เออเลยอ้อนี่ มีให้เลือกตามนี้แหละ ซึ่งผมก็เลือกนั้นเพื่อนผมมีนามว่าทอม แนะนำให้ผมเล่นอันนั้นผมก็รู้จักสงครามมาเยอะ แล้วพวกคุณรู้ไหม ไทยอ่ะ เป็นหลายสงครามมากเลยแล้วก็ชนะด้วย แต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครจำอ่ะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เอ่ออันนี้แล้วกัน ไปกันเลย ก็มันอยู่ ก็สุดยอดอ่ะเอาง่ายๆสุดยอดมากเลยเข้าใจไหมเข้าใจนะ บอกเลยถ้าคุณได้เล่นคุณจะสุดยอดสุดยอด
Командир, говорит штаб. Вот ваши новые приказы. Защитите наш военный
เอาละเอาละเราจะไปยิงพวกมันละ สีเหลืองที่เราต้องจัดการอันนั้นให้เป็นหน่วยของหน่วยทิ้งระเบิดจัดการไป ไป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  go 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 ครับครับ ครับ ตอนนี้ มีสองหน่วยที่กำลังถูกจัดการนะครับ ยิงไปแล้ว ตามไปแล้วครับ พังมาแล้วเครื่องหนึ่ง ปืนลั่นปืนลั่นแต่ยังมีปืนระเบิดอยู่ ไม่อะ ก็ แบบนะ อุ้ยมาเสียเบียร์แล้ว ยิงนี้ก็เทียงนี่ โอเค เนี่ยยิงโง่ๆไม่ใช่ดิงโง่ๆ ไม่ลงไปกัน ไม่รู้ว่าเกมนี้ชื่ออะไร หนึ่งสองนี่สวย เออลืมไปทำแบบนี้ได้ด้วย เอ๊ะเอ้ยเอ๊ะเออ ที่จริงมันจะมีสองโหมดคือแบบแบบที่ผมใช้นะคือแบบ คล้ายๆกับเมาส์อ่ะเนี่ย ใช่ไหมนี่แบบนึงคือแบบของโทรศัพท์อ่ะดังนั้น ตามสำหรับคนถนัดแล้วกัน โอ้ไม่นะ ได้โลรถไปแล้วนิดนึง แจกหนึ่งแตก เออไม่เห็นจัดการเลย โอ้โอ้โอ้ฟัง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  ก่อน ไม่นะ มันเป็นความผิดของแกกันระเบิด พอแก้ว เครื่องบินตกทั้งได้เงินเลย ที่จริงมันไม่ใช่เงินมันคือในนี้มันเป็นทองนะครับทุกคน ก็ตามเห็นนะเนี่ยมีพวกเนี้ยนี่เยอะ อืม อืม ผมไม่รู้เครื่องบินมากอะแต่ ไม่รู้สิ ช่างเถอะ ไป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 กันเถอะ อืม เราจะไปอันนี้กัน ผมไม่ผมไม่รู้จะบอกยังไงทุกอันมันก็ง่ายหรือยากของมันถ้าคุณเล่นเป็นแล้วมันก็จะง่ายหรือยากของคุณ
Командир эскадрильи,
แปลกไหม
готовьтесь к новым приказам.
แปลก
Защитите наш корабль.
กระเบียด
Сосредоточьтесь на вражеских бомбардировщиках.
สกระเบียด
Командование рассчитывает на то, что вы справитесь.
เออไอ้เครื่องบิน
Мы займемся этим. Готов к приказам, командир.
สกระเบียด
Понял?
สกระเบียด แก้วผิด
Жду приказы. Есть. Принято, командир. Принято, командир. Есть. Приступаем к исполнению. Принято, командир.
เคเคเค มันต้องปักปักเอือก ของเรา เพิ่งตื่นเหมือนกัน หักลบก่อน ทำการสงคราม ที่จะหนีแบบพี่ชายเว้ย แต่ไปใจโง่ อ่ะที่จะหนีแบบพี่ชาย อืมอืม เห็นไหมมันมีแสงเรื่องดวงอาทิตย์ด้วยจริงปะล่ะ ไอ้นี่มันเบาบางจังเลยเว้ย กดผิดอีกแล้ว อืมแตกนาง โอ้ยโอ้ย Yes sir. สกระเบียดสกระเบียด โอ้ เกมนี้ภาษาไม่ได้ไงเสียใจเขาเลยเว้ยเพราะมันจะตายไงล่ะ สกระเบียด นี่ก็ถัก เออก็ตกลงนะ เออเออตกตูม แต่ผมให้ดูความตกจริง นี่ ต้องกับเมาส์ ดู มันควันมันจะไม่ค่อยเห็น แต่มันก็เห็นจริงอยู่ไม่เหมือนปืนระเบิด แตกนาง นี่คืออะไร โอ้ my god โอ้ my goodness คือระเบิดมา นี่หน้าที่นี่ นี่มัน บี เอ็ม พี อยู่ไหน ถ้ากูต้องเจอไม่เจอไอ้สัตว์อี อี อี เอ้า ยิงดิ
Управление едва реагирует. Надеюсь, смогу дотянуть до базы.
ยิงเดี๋ยวนี้ มา เฮ้ยเหี้ยไม่เล่น ไม่โตเลย อ้าว แตกแล้วเหรอ เอาไม่นะเราแตกลำนึงแล้ว เดี๋ยวจะส่งเราไม่ได้ไม่ได้ อย่าเพิ่งเลย เฮ้ยเพื่อนผมเราจะเติมไม่ได้มันกดอยู่เลยกูจะไม่ได้ลงระเบิดเฮีย ตัวตีกูเจ็บ ยิง ยิงปืนร้อน ยิง เออ มาอยู่เหนือหน้าฟ้าเลย เอ้า ว่ามึงมาอยู่ได้ไง อ้าว ไม่ นี่คือที่อะไร ไม่ สุกระเบียด สุกระเบียดอือหือ มันบอกเกมนี้ไม่ใช้เน็ตได้เกมนี้ไม่ใช้เน็ต แล้วกูบอกเลยกูเป็นเป้าหมายเดียวที่จะโดนตุยตูด โดนยิงอ่ะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ไปไปเลย มึงคิดว่ามึงรอด กูยังมีปืนหลังอยู่นี่ น้องมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย กูรอเล็งมึงนานแล้ว เย่พังเรือนะเรือที่ไหนล่ะ เครื่องบินสิ ยิง แตกหนึ่ง เออยิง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  ปืนหลังใช้ได้ดี สุกเปียก เอาไป เราโดนยิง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  สายวะ ให้ใครไปทิ้งระเบิด มันเหมือนเสียงเออ ไม่แน่ใจลืมแล้วเสียงไซเรนอะง่ายๆอ๋อเราถูกยิง เรือเราถูกยิง กระสุนแดงกูจะแตกแล้วมึงยิงช่วยกูหน่อย
Бомбардировщик выведен из строя. Защитите цель.
ไม่นะเรือเราเหลือกึ่งกลางแล้วยิงยิงช่วยกูด้วย
Навелся на цель. Проклятие! Вражеский бомбардировщик сбит. Мы достигли цели.
เอาเลยแค่สีแดงไม่เป็นไรล่ะ
Командир эскадрильи штабу. Цель
จบ โอเค โอ้แต่เบื่อเธอแต่จะมีเด็ดเธอ โอเคจบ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 โอ้สิบสาม